สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มาแล้วครับ แม่วาดครับผม บ่ได้คุยกันนาน มางวดนี้ครับ เพิ่นก็มีความฝันมาบอกสู่ฟัง ความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ แม่วาดเพิ่นฝัน เพิ่นก็อยากมาบอกสู่ฟัง เพิ่นบอกว่า ลองเบิ่งบ่าวหน่องเอ้ย แม่ฝันนอนคืนวันพระ เช้ามาก็ได้มา มื้อคืนก็ฝัน เพิ่นว่าจักสิเป็นจั่งใดล่ะ แต่ว่าอยากเอามาเว้าสู่ฟัง อยากเอามาแบ่งปัน เพื่อเฮามีโชคไปนำกัน เพิ่นว่า มีคนมาเขียนเลขให้ เพิ่นว่า โตเดียว แต่ว่าแม่ก็สิแปลให้อีกเทื่อหนึ่ง เพิ่นว่า จั่งใดก็ลองฟังเบิ่ง ลองพิจารณาเอาเนาะครับเนาะ งวดวันที่ 16 มิถุนา 68 ครับผม แม่วาดครับ เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝัน เพิ่นว่าก่อนสิฝันน่ะ ก่อนสินอนน่ะ แม่ก็สวดมนต์ปกติ เพิ่นว่า พอบัดนี้ นอนลงปุ๊บ มันเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่น บ่าวหน่อง เพิ่นว่า เหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่น แต่ว่ามันกับ เพิ่นว่ามันเป็นคือผู้เฒ่านี่ล่ะ มายืนอยู่ข้างๆ เพิ่นว่า จับมือแม่ขึ้นมานะ จับมือแม่ขึ้นมา เพิ่นก็เอาปากกาเขียน ปากกาเมจิกสีแดง เขียนเลขใส่มือให้ เพิ่นว่า แม่ก็ว่าเป็นผู้ใด แม่สิดึงมือออก ก็คือก็ดึงบ่ออก เพิ่นว่า สิออกแฮงส่ำใดก็ซ่าง ก็ดึงบ่ออก ทั้งๆ ที่เพิ่นก็บ่ได้จับแม่แฮงเด้ แค่เพิ่นประคองมือแม่ขึ้นแนวนี้ แต่ว่าแม่นั่นดึงมือบ่ออก เพิ่นว่า แนวแม่ตกใจเนาะ ว่าเป็นผู้ใดมาจับมือ ดึงจั่งใดก็ดึงบ่ออก เพิ่นก็ได้ยินเสียง เพิ่นว่า อยู่ซื่อๆ เพิ่นว่าซี้นะ ได้ยินแต่เสียงบอกว่า อยู่ซื่อๆ แม่เพิ่นก็เลยนิ่งไป บัดนี้ผู้เฒ่าคนนั้น เพิ่นก็เขียนเลขใส่มือให้ ตัวเดียว เม็ดเดียว ก็คือ 83 83 ตัวเดียว เม็ดเดียว บัดนี้แม่ลาวก็เลย พอเขียนแล้วปุ๊บ ผู้เฒ่าคนนั้นเพิ่นก็ปล่อยมือ เพิ่นเอา เบิ่งเอา ว่าซั่น แม่ลาวก็ยกมือขึ้นมาเบิ่งซี้ ก็เห็นเป็นตัวเลข 83 ในมือ เพิ่นว่าซี้นะ แม่ก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้น บัดนี้ลาวก็มานั่งคิด 83 เขียนใส่มือ ลาวว่ามือก็เป็น 5 ว่าจั่งซี้นะ มือเป็น 5 เพิ่นก็เลยว่า เอาจั่งซี้ เทิง 83 แล้วก็ถ้าสิผู้ใดสิ แต่แม่ลาวสิซื้อเลขสามตัวก็คือ 583 เขียนเลขใส่มือ 583 เพิ่นก็ว่าลองเบิ่ง ลองพิจารณาเบิ่ง แต่ผู้เฒ่าเขียนเลขให้นั่นก็คือ 83 ตัวเดียวในมือนะ แต่ว่าแม่เพิ่นแปลให้ก็คือ 583 เพราะว่าเขียนใส่มือเพิ่นว่า อันนี้ก็คือแม่เพิ่นแปลเองของเพิ่นเด้อ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิแปะทั้ง 83 แล้วก็ 583 ไว้ให้ทุกคนไว้พิจารณา งวดนี้เฮามารับโชคไปนำกัน คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คน เลขบ่าวหน่องก็ลงให้เบิ่งแล้ว ก็เดี๋ยวรออาจารย์นิรนาม เดี๋ยวเหลืออาจารย์นิรนามเนาะ ก็รอก่อนนะครับ บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเป็นจั่งใด แต่ว่างวดนี้คือจั่งเงียบๆ บ่ฮู้ว่าสิให้หรือบ่ให้ แต่ก็บ่ปาก ยังเงียบๆ อยู่ ก็เดี๋ยวรอ รอ รอ รอนะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวหน่องก็จะขอตาไคร่เนาะ บัดตาไคร่บ่าวหน่องบ่ได้ขอ เพราะว่าอันบ่ทันฮอดมื้อเพิ่นสิขอ ก็เดี๋ยวบ่าวหน่องสิขอให้ ก็จั่งมาเบิ่งกัน จั่งมารับชมรับฟังเนาะครับเนาะ อ่ะ เลขแม่วาดนะครับ ผู้เฒ่าเขียนเลขใส่มือให้ ตัวเดียวเม็ดเดียวก็คือ 83 แต่ว่าแม่เพิ่นตีใส่มือให้ก็คือ 583 มักบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนครับ ลองพิจารณาเอา ลาวก็บอกว่าลาวก็บ่ฮู้ดอกว่าเลขสิเข้าหรือบ่เข้า แต่ว่าเพิ่นฝันเพิ่นก็อยากเอามาเว้าสู่ฟัง 583 เลขสามตัวที่แม่วาดเพิ่นตีให้ แล้วก็เขียนเลขให้สองตัวก็คือ 83 คิดจั่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คน ช่องบ่าวหน่องก็เป็นเพียงแนวทางเป็นอันนี้เนาะ เอาไว้ถ้าเปรียบเทียบกับคลิปอื่นๆ ครับ ผู้ใดได้ตัวเลขจากหม่องใดมากะ เอามาเปรียบเทียบกันเบิ่ง กันว่าตรงกัน ถ้ามักก็จั่งซื้อเอาครับ ลองเบิ่งเด้อ ลองพิจารณาเบิ่ง เดี๋ยวหลายคนก็ส่งเลขมาให้แล้วล่ะ เจ๊ผาแดงก็คุยกันแน่แล้วล่ะ เมื่อวาน เพิ่นก็บอกว่า เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังอีกเทื่อหนึ่งเด้อบ่าว ว่าซั่น แล้วก็เลขเมืองเขมร เลขฝั่งลาว แม่ศรีก็มาแล้ว ก็เดี๋ยวจั่งสิมาลงคลิปให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง งวดนี้เฮามารับโชคไปนำกัน คิดจั่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คน เลขหลวงปู่บ่าวหน่องมานั่งคิดเบิ่ง เลขแปลกๆ แปลกนะสำหรับบ่าวหน่อง 404 นี่ ระวังนะครับ ระวัง 404 เลขแปลกๆ ตั้งแต่คนให้เลขมา ยังบ่ทันมีผู้ใดให้เลขมาแบบนี้ แต่ว่าปู่เพิ่นให้แบบนี้ 404 และก็ 29 นี่คือเลขธูปปู่ครับ แต่ว่าผู้ใดมักก็จั่งซื้อเอา ถ้าผู้ใดบ่มักก็ผ่านได้ บ่ว่ากัน แต่อย่าประมาทเลขปู่นะครับ อาจจะเป็นเลขเงินล้านก็ได้ บ่แน่ ลองเบิ่ง ลองพิจารณาเบิ่ง งวดวันที่ 16 มิถุนา 68 เบิ่งไว้ ฟังไว้ เป็นแนวทางเนาะ ก็เดี๋ยวจะลงคลิปให้เบิ่งทุกคน แล้วก็เอาไว้ถ้าพิจารณา เลขผีเงินเทวดา บ่าวหน่องก็ลงให้แล้วเนาะครับเนาะ เลขผีเงินเทวดาบ่าวหน่องก็ลงให้แล้ว ผู้ใดมักเลขเพิ่นก็ซื้อเอา แต่ว่าลอตเตอรี่เพิ่นก็ซื้อไว้แล้ว เต็มมือเลย ลอตเตอรี่เต็มมือเลย ก็เดี๋ยวถ้าเพิ่นมีโค้งสุดท้ายอีก เดี๋ยวบ่าวหน่องสิมาสรุปเลขของเพิ่นอีกเทื่อหนึ่ง เพิ่นว่าเดี๋ยวเอาเม็ดนี้ไปก่อน คำว่าเอาเม็ดนี้ไปก่อนก็แสดงว่าน่าจะมีอีกหรือจังใด ก็เดี๋ยวต้องคอยติดตามเนาะครับเนาะ จังใดก็ขอทุกคนจงโชคดีงวดวันที่ 16 มิถุนา 68 แม่วาดครับผม 583 แล้วก็ 83 นี่คือเลขที่เพิ่นเขียนให้ อย่าลืมแตกสองตัวนำเด้อ 83 35 แล้วก็ 85 เลขสวยนะ เลขสวย ลาวว่าอายุบ่ต้องเอาดอก เพราะว่าบ่ได้ฝันเกี่ยวกับลาว ฝันแค่ว่ามีคนเอาเลขมาให้ว่าซั่น เขียนเลขให้ เอาแค่นี้พอ คันเอาหลาย มันสิหลายโต เพิ่นว่าซี้นะ จั่งใดก็ลองลุ้นเบิ่ง ลอง คันมักก็จั่งซื้อเอา เลขต่องวดของบ่าวหน่อง บ่าวหน่องก็ให้มาก็คือ 936 นี่คือเลขมักของบ่าวหน่อง 936 แล้วบ่าวหน่องก็สิไปหาซื้อเลขปู่ไว้ 404 กับ 29 เหลือบ่บุล่ะ ย้านแม่นเบิดแล้วล่ะคือ แต่ว่า 04 นี่อาจสิมี แต่ว่าอยากได้สามโตนะ 404 เลขเงินล้าน ก็บ่แน่ครับ อีหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิดนะครับเนาะ ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี คิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนา ได้จับเงินหมื่น ได้จับเงินแสน ได้จับเงินล้านไปนำกันครับ เดี๋ยวรอเลขตาไค เดี๋ยวบ่าวหน่องสิลงให้เบิ่ง ก็ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีครับ